สวัสดีครับเพื่อนๆ ใน episode นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งาน Ultimate Vocal Remover นะครับในส่วนของ EP 3 นะครับ ซึ่ง EP 2 นะครับผมได้แนะนำวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็วิธีการใช้งานเบื้องต้นแล้วนะครับ เดี๋ยว EP นี้นะครับผมก็จะมาเน้นในเรื่องของการใช้งานพวก MDF นะครับ แล้วก็มีผู้ชมทางบ้านนะครับ ได้โทรเข้ามาแล้วก็บอกว่าอยากจะให้ทดลอง แปลงหรือ convert เสียงออกมาเป็นเสียง vocal ดูให้หน่อยนะครับ ว่ามันจะเนียนขนาดไหนนะครับ เดี๋ยว episode นี้นะครับผมก็จะมาทำให้ดูนะครับ แต่ว่าในส่วนของว่าจะเนียนไม่เนียนนะครับ ขึ้นอยู่กับตัว MDF หรือว่าโมเดลที่เพื่อนๆจะเลือกใช้ด้วยนะครับ เพื่อนๆบางโมเดลนะครับมันสามารถที่จะถอดออกมาได้แบบเนียนมากๆเลยนะครับ แต่ว่าบางโมเดลมันก็ยังมีเสียงเพลงอยู่นะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปโหลดโมเดลนะครับเพิ่มเติมได้นะครับ ด้วยตัวดาวน์โหลด แต่ว่าโมเดลค่อนข้างใหญ่ครับเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวยังไงพวกนี้นะครับ ผมทำการดาวน์โหลดมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผมรวบรวมไว้ให้เพื่อนๆเรียบร้อยนะครับ สามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็นำไปใช้กันได้เลยนะครับ ในส่วนของวิธีการเพิ่มโมเดลนะครับที่ผมดาวน์โหลดมานะครับ เดี๋ยวในส่วนของลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยเดี๋ยวผมจะติดไว้ใต้ตัวรายละเอียดของคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดไปใช้งานกันนะครับ แล้วก็พอดาวน์โหลดแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถเดี๋ยวนะผมตอนนี้ผมทำก่อนที่จะเข้าไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำเพิ่มเติมเรื่องของการเอาโมเดลเข้าไปไว้ในโปรแกรมให้เพื่อนๆนิดหน่อยนะครับ เผื่อเพื่อนๆดาวน์โหลดไปแล้วจะได้ใช้งานได้ถูกต้องนะครับ
Network this PC 2 of 5 Pura 1 Pura.
นะครับ
Items desktop document download 7 items view last week today grouping expand last unigram 2 of last week grouping expanded. Today grouping expanded UVR 1 of 2.
นะครับตรงนี้นะครับโฟลเดอร์ UBR นะครับเพื่อนๆพอดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะ zip ไว้นะครับแล้วก็เพื่อนๆก็แตกไฟล์นะครับ วิธีการแตกไฟล์ก็คือกดแอปพลิเคชันนะครับเลื่อนลูกศรมาที่ extract ได้เลยนะครับโอเคนะครับพอเข้าไปพอ extract ออกมาแล้วนะครับ จะมีโฟลเดอร์ UBR ขึ้นมาเพื่อนๆเข้าไป
Items view setup 2 of models 1 of 2.
ตัวนี้นะครับ
Setup 2 of 2.
Setup ตัวนี้นะครับเป็นโปรแกรมที่เอาไว้สำหรับการติดตั้งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ดาวน์โหลดมานะครับ ใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดมาในตัว EP 2 นะครับ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดตัวนี้ไปแล้วก็ไปติดตั้งได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูในโฟลเดอร์ Setup นิดนึง
Items view last week grouping expand UVR V5 5 0 setup.x2 F2.
นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ UBR 550 นะครับ Setup เราจะต้องติดตั้งตัวนี้ก่อนนะครับ ใครติดตั้งแล้วนะครับ เลื่อนลูกศรขึ้นไปข้างบนเลย
Last week grouping expanded. Today grouping expanded. UVR patch 331 23 5.
นะครับ UBR Patch ตัวนี้นะครับ ติดตั้งไปด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวอัปเดตโปรแกรมนะครับ ให้เป็นตัวล่าสุด โอเค
Items view.
พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ
Models 1 of 2.
ออก back ออกมานะครับ กด backspace แล้วก็มาที่โมเดลตัวนี้นะครับ แล้วก็ Ctrl C ไป
Copy.
นะครับ Ctrl C ไปแล้วก็
Desktop list.
หลังจากนั้นไปที่ Ultimate นะครับ
Ultra ISO 19 uninstall tool 39 of 59.
กด Windows M ไปที่ Desktop แล้วก็กด U ไป
uTorrent 40 of Ultimate Vocal Remover 55 of 59.
นะครับ Ultimate Vocal Remover เสร็จแล้วกด Application ครับเพื่อนๆ
Cut TCTRL plus X 1 of 6.
นะครับ พอกดแล้วเลื่อนลูกศรลงมาครับ
Copy C, paste PCTR, rename it, share as file, delete D, delete pop up win, run as administrator, open file location I3 of 12.
นะครับ เลือกที่ Open File Location นะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นพอมาเจอ Open File Location แล้ว Enter เข้าไปเลย
Desktop list. Ultimate
นะครับ หลังจากนั้น Ctrl V ลงตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆ Ctrl V ลงไปเลย มันจะถามว่าต้องการที่จะก๊อปทับไหมนะครับ ก็ก๊อปทับไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ในส่วนของตัวโมเดลนะครับที่เพื่อนๆได้ดาวน์โหลดมา แล้วก็เอามาวางตรงนี้ก็จะใช้ได้นะครับในโปรแกรมก็จะเป็นเหมือนที่ผมจะใช้ต่อไปนี้เลยนะครับ
Desktop list. Ultimate vocal remove.
โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัว
Ultra ISO 19 uninstall U Ultimate Vocal Remover 55 of 59.
เปิด Ultimate Remover ขึ้นมานะครับ
Unknown.
นะครับ ตรงนี้นะครับ
Ultimate UVR.x.
โอเคนะครับ ก่อนที่จะนำไฟล์เข้ามาเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปฟังตัวต้นฉบับก่อน
Desktop.
นะครับ
Pira 1 of 50.
ผมจะใช้ตัว
Pira. Items view. Mech vibes. Music 12 of 20.
ไปดิ
Items view list.
ได้โปรดแพรวคณิต
นะครับ ผมจะใช้เพลงตัวนี้นะครับ ผมจะใช้เพลงนี้นะครับ ในการถอด เดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนๆฟังดูก่อน ว่า
Don't pot player.
มันมีเสียงดนตรียังไง
ได้โปรด
นะครับประมาณนี้นะครับ
Music.
ก็เปิดนานไม่ได้นะครับเดี๋ยวผม
Desktop list. Pira 1 of 59.
โอเคนะครับพอเราได้เพลงแล้ว
Ultimate vocal Ultimate vocal.
นะครับ เราจะผม alternate tab สลับกลับมานะครับ แล้วก็ใช้ NVDA R นะครับ เลือก OCR ขึ้นมา
Recognizing. Result document.
นะครับ หลังจากนั้นผมเลื่อนลูกศรลงมาครับ
Ultimate vocal C/L select input.
นะครับ เลือกที่ select input นะครับ enter ไปเลยครับ
Select music files dialog.
นะครับมันเปิดหน้าต่างขึ้นมานะครับ ผมอยู่ที่ Music อยู่แล้วนะครับ ผม Shift Tab ขึ้นไป ของเพื่อนๆ ถ้าใครที่เก็บ เพลงไว้ที่อื่นก็ browse ไปหาตรง
Items iTunes Tree View Level 1.
Tree View ตัวนี้นะครับแต่โอเค ผมอยู่ใน Music อยู่แล้ว ผมแท็บลงมานะครับ
Items view list.
โอเคแล้วผมกด End ลงมาเลย
รักไปแล้วรักไปแล้วซาวตื่นเต้นอลังได้โปรดแพรวคณิต
โอเคนะครับ ผมจะ
Ultimate Vocal.
พอเจอเพลงก็ Enter ไปเลยนะครับ หลังจากนั้นใช้ NVDA R นะครับทำ OCR ใหม่
Recognizing. Result. Ultimate Vocal Remover.
แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาเลยครับ
C. Select output.
นะครับ เลือกที่ select output นะครับ
Select folder dialog.
นะครับ Shift Tab ขึ้นไป
Folder. Edit. Item. iTunes. Tree view. Pira personal.
ตรง Tree View นะครับ ผมไปเก็บไว้ที่ Music แล้วกันนะครับ
Items view list. iTunes not selected 1.
โอเคมี Music อยู่แล้วนะครับ ผม Escape ออกไปเลยนะครับ
Ultimate Vocal.
พอ Escape ออกไปนะครับ ผมก็
Recognizing.
OCR ใหม่
Result.
นะครับ เพื่อนๆ สามารถที่จะ browse ไปหาตำแหน่งปลายทางที่ต้องการที่จะเก็บตัว output ออกมาได้เลยนะครับ เก็บตัวพวก convert ออกมาได้เลย
Ultimate C. Select output.
นะครับ ต่อมานะครับใครตามไม่ทันไม่เข้าใจนะครับ ย้อนกลับไปฟังใน episode ที่ 2 นะครับ ผมอธิบายไว้ค่อนข้างละเอียดนะครับ แล้วก็ใน EP นี้ผมจะแนะนำทบทวนแล้วก็แนะนำตัวใหม่เพิ่มเติมนะครับ ตัวโมเดลใหม่เพิ่มเติม
Choose process method.
ตรงนี้นะครับสำคัญนะครับ Choose Process Method นะครับ
MDXNet.
นะครับ ตรงนี้นะครับ MDF Mat
Choose MDXNet model.
นะครับ ตอนนี้เราเลือก MDF Mat นะครับ จริงๆแล้วมันจะมีหลายหลายตัวนะครับ หลายงานนะครับ
MDXNet.
ตัวนี้นะครับที่ผมก๊อปให้ตัวโมเดลนะครับ เป็นโมเดลของ MDF Mat นะครับ ซึ่งจะทำงานเกี่ยวกับพวกไฟล์เสียงไฟล์เพลงทั้งหมดเลยนะครับ
Choose MDXNet model.
ครับผมเลื่อนลูกศรลงมานะครับตรงที่ Choose MDF Mat Model
UVRMDXNet Karaoke 2.
นะครับ ตรงนี้นะครับ
Choose UVRMDXNet Choose MDXNet model.
นะครับ
UVRMDXNet Karaoke 2.
ตรงนี้นะครับ UBL
Choose UVRMDXNet Karaoke 2.
MDF Mat Karaoke 2 ตัวนี้นะครับ ซึ่งอพอเจอตัวนี้นะครับ ให้เรา Enter เข้าไป
UVRMDXNet in Stage Q1. UVRMD UVR UVRMD UV UV UVRMDXNet in Stage Q3.
นะฮะ เดี๋ยวผม จะเริ่มต้นตัวแรกเลยแล้วกันนะฮะ
UVRMD UVRMD UVR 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 Keylab base Keylab Keylab other Keylab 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 download more models.
ตรงนี้นะครับของเพื่อนคนไหนที่ไม่มีพวกนี้นะครับ เราสามารถที่จะมาดาวน์โหลดตัว
Kill download more models.
ดาวน์โหลด more model เพิ่มเติมได้นะครับ ตรงนี้นะครับ พอเข้าไปแล้วมันจะไม่ค่อย access หรอกครับ เพื่อนๆอาจจะให้คนตาดีช่วยดาวน์โหลด หรือว่าดาวน์โหลดของผมไปใช้เลยก็ได้ครับง่ายดีนะครับ พออันนี้ผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลูกศรลงนะครับ
Commenced. Down commenced.
นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น
Commenced menu item focused.
Kim In นะครับ Kim In ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นอะไร เดี๋ยวผมจะพยายามที่จะลองใช้แล้วก็ทำคู่มือออกมาให้เพื่อนๆได้เรียนรู้นะครับ อันนี้ผมจะอธิบายนะครับ ในแต่ละโมเดลนะครับทำงานคนละแบบนะครับ เราอยากได้แบบไหนก็ลองเพื่อนๆลองเลือกดูว่า โมเดลตัวไหนที่มันออกมาตามความต้องการของเพื่อนๆได้นะครับ Kim In ตัวนี้น่าจะเป็นในส่วนของแบบเสียงแบบลึกๆประมาณนั้นมากกว่านะครับ
Kim Vocal 1.
นะครับซิมน่าจะใช่นะ Kim Vocal 1เนี่ยก็น่าจะเป็นพวกเสียงก้องๆนะครับ เสียงก้องๆนะครับ
Kim Vocal 2.
อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นพวก Echo พวก Vocal
Reverb HQ.
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Reverb นะครับพวกเสียง Reverb คุณภาพค่อนข้างที่จะ High Quality อะไรประมาณนี้นะครับ HQ
UVRMDX Net 1.
UBR MDF Net 1 ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรู้สึกว่าเป็นการถอดนะครับ ถอดเสียงร้องกับอันนี้ออกไปเลย โดยที่เหมือนกับที่ผมเคยทำให้เพื่อนๆดูตั้งแต่ตอน episode แรกนะครับ ว่ามีเสียงดนตรีเสียงร้องเนี่ยออกค่อนข้างเนียนนะครับ ซึ่งดนตรีเนี่ยแทบจะมีน้อยมาก
UVRMDX Net 2.
นะครับ
UVRMDX Net 3.
นะครับ ก็จะมี 3 เวอร์ชันนะครับ UBR MDF NAP ตัวนี้นะครับ 1 2 3
UVRMDX Net Inst 1.
นะครับ
UVRMDX Net Inst 2.
ตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็น่าจะเป็นลักษณะคล้ายๆกัน
UVRMDX Net Inst 3.
นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น instrument นะครับ น่าจะเป็น instrument in ตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นพวกเรื่องของพวกเนื้อเพลงพวกดนตรี sound ดนตรี ผมเลื่อนลูกศรลงมาครับ
UVRMDX Net Inst HQ1. UVRMDX Net Inst HQ2.
นะครับ พวกนี้นะครับก็จะเป็นเน้นเบสนะครับ เน้นเบสนะครับ เป็นเสียงดนตรีที่มีเสียงคุณภาพสูงนะครับ
UVRMDX Net Inst HQ3. UVRMDX Net Inst Main.
นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว default นะครับ ตัว default ที่เราใช้นะครับ ถอดทั้งเสียงทั้งเนื้อร้องเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เนื้อร้องก็คือเนื้อร้อง เสียงก็คือเสียงนะครับ ไม่มีเสียงประสานนะครับ
UVRMDX Net Karaoke.
ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการถอดเสียงคาราโอเกะนะครับ ตัวถอดเสียงร้องออก แล้วก็มีคาราโอเกะ มีเสียงประสานด้วยนะครับ
UVRMDX Net Karaoke 2.
ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมีเสียงคาราโอเกะ2นะครับ ซึ่งผมได้ทดลองดูแล้วนะครับ ใครที่ต้องการที่จะได้ sound backing track นะครับ ที่มีเสียงประสานด้วยให้เลือกตัวคาราโอเกะ2เนี่ยนะครับ
UVRMDX Net Main.
นะครับ
UVRMDX Net Fuck FT. UVRMDX Net Main.
นะครับ
UVRMDX Net Main. Main. Net. Dash. UVRMDX Net Main.
ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
UVRMDX Net Fuck FT. UVRMDX NET 9482. Lab Base.
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเน้นในส่วนของเบสนะครับ ใครที่เล่นดนตรีแล้วแกะเบสนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ออกไปนะครับ ถอดเสียงเบสออกไปได้
Lab Drums.
นะครับ อันนี้ใครที่เล่นดนตรีแล้วแกะ กลองนะครับ แกะกลองเสียงกลองนะครับ เราสามารถที่จะเน้นเฉพาะเสียงกลองได้
Killab other.
นะครับ
Killab, Killab other. Killab vocals.
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพวกเสียงก้องเสียง Echo
Killab B bass.
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเบส
Killab B drums.
นะครับ อันนี้ก็จะเป็น
Killab B drums.
อันนี้เป็นจังหวะดนตรีนะครับ เน้นจังหวะดนตรี
Killab B other.
นะครับ
Killab B vocals. Download more model. Killab B vocals.
นะครับ ใครที่ต้องการที่จะแกะเสียงร้องก็แน่ตัวนี้นะจะเป็นพวก vocal นะครับ
Killab B vocals.
นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอา
Killab B vocals.
บีบ vocal ลองดูนะครับเพื่อนๆที่ทางบ้านนะครับ จริงๆแล้วตัว normal เนี่ยทุกคนน่าจะทดลองแล้วนะครับ ทดลองไปแล้ว แล้วก็ผมได้ถอดเสียงร้องออกมาค่อนข้างที่จะมันไม่มีเสียงดนตรีเลยครับ แต่ว่าตัวนี้ผมจะเอาตัวโมเดลที่มันเป็น vocal ตัวนี้นะครับ ผมจะเอาถอดออกเฉพาะเสียงร้องเลย ลองดูนะครับว่าตัวเสียงร้องเนี่ยจะออกมาเนียนได้ขนาดไหนนะครับ
Killab B vocals.
นะครับ
Download vocals line B line B.
โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะอันนี้ผมยังไม่ได้ทดลองใช้นะครับ ผมดูแค่การแปลความหมายของมัน แล้วก็ผมจะทดลองใช้พร้อมกับเพื่อนๆดูนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะเนียนไม่เนียนจะออกมาตรงกับความต้องการของเพื่อนๆหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับการเลือกใช้โมเดลพวกนี้นะครับ โอเคนะครับ ผมจะเลือกใช้ตัว vocal นะครับ โอเค ผม enter เข้าไปเลยนะครับ
Ultimate Vocal Remover, pane.
นะครับ ผมก็จะเลือกตัว vocal นะครับ ผมก็พอ enter ไปแล้วผม NVDA R นะครับ
Recognizing result document.
นะครับ เลื่อนลูกศรลงมาครับ
Ultimate C, select input, select choose process MDXNet, choose MDXNet, Killab B vocals.
นะครับ
User slash usic, batch size, default. GPU conversion, vocals only. Instrumental only.
นะครับ พวกนี้นะครับเพื่อนๆ ใครที่ต้องการที่จะอยากได้เสียงร้องด้วย อยากได้เสียงดนตรีด้วย ไม่ต้องไปเลือกอะไรนะครับ ใครที่อยากได้เฉพาะ
Vocals only.
vocal นะครับ หรือเสียงร้องเนี่ยให้มาเลือกที่ vocal only นะครับ อันนี้จะออกมาเฉพาะเสียงร้อง
Instrumental only.
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น instrument only ใครอยากได้เฉพาะเสียง backing track นะครับ หรือเสียงคาราโอเกะ เสียงดนตรี เท่านั้นก็มาเลือกที่ instrument only นะครับ
Sample mode, 30, start processing, O off, O flac at MP3.
นะครับ ตัวนี้ก็มันจะเป็น O
Flac, O, flac, O, line, O, space, F, L.
FLAC and MP3 นะครับ ก็เลือกที่เป็นคุณภาพสูงเลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรแล้วนะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลูกศรขึ้นไปครับ
O off. Start processing.
นะครับ เลือกที่ start processing นะครับ enter ไปเลยนะครับ ก็รอนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะลองเลื่อนดูก็ได้ครับ ถ้ามันทำงานอยู่มันจะหน่วงๆอืดๆนะครับ
Sample mode. Instrumental on sample mode.
นะครับ
Start processing.
นะครับ
O off.
มันจะไม่อ่านให้นะครับพวกนี้นะครับ เพื่อนๆต้องสังเกตดูนะครับมันเริ่มหน่วงๆนะครับ
Start processing.
อันนี้ก็แสดงว่ามันเริ่มทำงานละนะครับ แล้วก็ของใครที่ CPU ของใครที่อยู่อากาศร้อนหรืออะไรต่างๆ ก็อาจจะได้ยินเสียง CPU มันทำงานหนักขึ้นนะครับ พัดลมรอบพัดลมหมุนแรงขึ้น ตรงนี้ก็เพื่อป้องกันการแฮงก์นะครับเพื่อนๆ เพื่อป้องกันเครื่องแฮงก์เพื่อนๆอย่าไปทำอะไรมัน อย่าไปเลื่อนมันนะครับ แล้วก็พอมันทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะกลับมาใช้งานได้ลื่นไหลเหมือนเดิม เพราะว่าช่วงนี้มันใช้ตัวทรัพยากรค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ในส่วนของพวก MDF พวกโมเดลอะไรต่างๆนะครับ เพื่อนๆลองไปเลือกใช้งานดูนะครับ แล้วก็ตรงไหนที่มันเป็นคุณลักษณะที่เพื่อนๆตามที่เพื่อนๆต้องการเนี่ย ก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้เลย แล้วก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ว่าเสียงอะไรเป็นแบบไหนนะครับ โมเดลอะไรที่ใช้ออกมาแล้วโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าผมมีเวลาผมก็จะได้ทยอยทำเกี่ยวกับพวกแต่ละโมเดลนะครับ ให้มันเยอะขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็แนะนำคอนเซปต์ง่ายๆ ให้เพื่อนๆสามารถที่จะไปประยุกต์ใช้งานกับงานของตัวเองได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับ ในส่วนของโมเดลนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับ โมเดลกับตัวโปรแกรม แล้วก็ patch ตัวอัปเดตนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้รายละเอียดคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาดาวน์โหลดไปใช้งานกันได้
O off. Start prod sample mode. Instrument vocals on GPU default.
น่าจะเสร็จแล้ว
Batch user slash music.
นะครับโอเค
Desktop list.
เดี๋ยวผมจะลอง
This Pura 1 of Pura. Items view list.
เข้าไป ดูนะครับ แล้วก็
Mech vibes music 12. Items video projects 1.
ได้โปรดแพรวคณิตกุล
Official MV instrumental dot M 1.
ได้โปรดแพรวคณิตกุล
Official MV vocals dot MP3 4 of 19.
โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเสียงตัวเสียงร้องให้เพื่อนๆฟังดูก่อนนะครับ ว่ามีเสียงดนตรี ไหม
Don't player 1.
นะครับ ไม่มีเสียงดนตรีเลยนะ เดี๋ยวรอสักนิดหนึ่ง
ดึงตัวเองกลับมาทุกที เมื่อฉันรู้สึกดี ทุกวันที่อยู่ใกล้เธอ เตือนตัวเองว่าคิดให้ดี กับท่าทีที่พบเธอ เธอคงไม่ได
ประมาณนี้เพื่อนๆ
้ตั้งใจ
ผมว่าเนียนมากๆเลยนะ เสียงดนตรีไม่ค่อยมีเพราะว่า
แต่ละคำที่เธอพูดมามัน คล้ายว่าห่วงใย เธอคงพูดไปอย่างนั้น แต่ว่าฉันจำขึ้นใจ
ลองดูนะครับ
รู้บ้างไหมว่าใครบางคนสับสนและไม่แน่ใจ เธอทำให้ฉันต้องหวั่น
ตัวนี้ครับรู้สึกว่ามันจะถอดเสียงประสานออกด้วยนะครับเพื่อนๆ
ไหว เธอทำให้ใครต้องคิดมากเพราะเธอรู้บ้างไหมที่เธอทำไปฉันร้อง
โอเคนะ อันนี้เสียง vocal นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูเสียงดนตรี
Music. Item. 1.
ได้โปรดแพรวคณิตกุล
Official MV. Instrumental.
นะครับลองดูนะครับ
Don't part play.
ผมว่าเนียนมากๆเลยนะครับถอดออกแบบหมดจดเลย เดี๋ยวผมกอนิดนึงครับ ที่สำคัญ ตัวนี้มีเสียงคาราโอเกะด้วยนะครับ เสียงคาราโอเกะ มีเสียงประสานด้วย แต่ว่าเสียงประสานไอ้ที่มันความถี่สูงๆจะหายไปนะครับเพื่อนๆไอ้ที่เสียงประสานต่ำเนี่ยยังอยู่ นะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับเพื่อน
Music. Desktop list. Hero 1 of 50. Ultimate. Desktop list.
ๆลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับแล้วก็ มีโมเดลหลายโมเดลมากๆนะครับมีให้เพื่อนๆเลือกใช้นะครับหลายๆโมเดลผมยังไม่เคยใช้นะครับแล้วก็ วันนี้ผมก็มาทำตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ ดูเพิ่มเติมกันนะครับลองดูนะครับถ้าติดตรงไหนมีปัญหาหรือว่าเจออะไรดีๆก็สามารถที่จะ ข้อความมาไว้หรือว่าโทรเข้ามาคุยกันมาแลกเปลี่ยนกันก็ได้นะครับก็ ยินดีนะครับเดี๋ยวถ้าผมว่างๆก็จะเข้าไปตอบเพื่อนๆนะครับ โอเคนะครับ พบกันใหม่นะครับในโอกาสหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ